สวัสดีทักทายเพื่อนๆทุกคนจ้า วันนี้รอบค่ำรอบค่ำ แม่นันจะมาเดินดูสับปะรด ยังไม่สุกจ้าลูกนี้ยังไม่สุกแต่ว่าลูกใหญ่มากเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูเนาะ นี่จ้ะเพื่อนๆลูกใหญ่จริงๆใช้เปลือกหมากนี่ปิดไว้เนาะป้องกันหนูป้องกันกระรอกเนาะ หัวนี้ก็ยังไม่สุกนะทุกคน แม่นันปิดไว้เนาะป้องกันกระรอกป้องกันนกตัวน้อยๆเนาะ มาเจาะกิน มาดูหัวนี้กันสิทุกคนว่ามันจะสุกไหมแม่นันใช้ก้านหมากเนาะ ปิดไว้ว้าวสุกแล้วเอาได้แล้วเนี่ย เอาได้แล้วเดี๋ยว เดินไปข้างหน้าก่อน เดินไปข้างหน้าก่อนนะทุกคนไอ้นั้นก็ปิดไว้แต่ว่า ทางหมากหล่นลงมาจากข้างบน มาโดนมันก็เลยหลุดออก นี่เห็นไหม <laughs> ป้องกันนกป้องกันกระรอกจ้ะทุกคน ทางหมากนี่มันจะนิ่มเนาะเพราะว่าโดนน้ำฝนเนาะ เราก็จะมาตัดครึ่งเนี่ยตัดครึ่งแล้วก็เสียบไว้แบบนี้แหละ เห็นแล้วเห็นแล้วทุกคนเห็นแล้วเจอแล้วสุกแล้วค่ะสุกแล้วลูกนี้สุกแล้ว มันหักซะแล้วอ่ะ อืม มันหักหรืออะไรเจาะเนี่ย หักแล้วหักแล้วสุกแล้ว อืมมันหักมันหนัก สุกแล้วหนึ่งลูก เดี๋ยวเดินต่อ ข้างหน้านู้นมีไหม ตอนนี้สับปะรดก็ราคาแพงนะทุกคนที่ตลาดก็กิโลละยี่สิบห้าบาท ถ้าแม่ค้ารับไปขายก็ซื้ออยู่กิโลยี่สิบบาท หัวนี้ก็ตัดได้แล้วจ้ะเพื่อนๆ แต่ยังไม่ตัดเนาะเดี๋ยวจะตัดวันตลาดนัดเนาะวันพุธตอนเย็นค่อยมาตัด ตัดไปขายได้แล้วเราไปส่งแม่ค้าที่ตลาด หรือหากว่าท่านเพื่อนท่านใดเห็นก็ทักมาเนาะถ้าใครจะเอาสับปะรดเนาะเดี๋ยวจะเอาไปให้ที่บ้านเนาะ ไม่นั้นจะเดินไปข้างหน้ายังมีอีกทุกคน จะมีแบบนี้ไปเรื่อยๆแหละ สุกอีกแล้วหัวนี้ต้องตัดแล้วแหละจ้าทุกคน ตัดแล้วต้องตัดแล้วเนี่ยหัวนี้ เอาไว้ไม่ได้แล้วเนาะ เอาไว้ไม่ได้แล้วไว้ไม่ได้แล้ว มีดก็ไม่คม ฟันก็ไม่โดน <laughs> เอา ได้แล้วหัวนี้ได้แล้วหนึ่งหัว ได้แล้วหนึ่งหัวนั่น เปิดดูหัวนี้สิสุกหรือยัง แทนแทนแทนว้าวยังไม่สุก ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อนเดี๋ยวนกจะมาเจาะ ถ้าเราไม่ทำให้แบบนี้นกตัวเล็กๆเห็นนะเจาะหมดแหละกระรอกกระเลิกไม่เหลือ เดี๋ยวไปต่อไปต่อ มาดูหัวนี้กันสิเป็นยังไง แทนแทนแทน ว้าวยังไม่สุก ยังไม่สุก เดี๋ยวค่อยมาตัดเนาะ ค่อยตัดไปขายตลาดนัดวันพฤหัสเอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อนเนาะมันยังมีเพื่อนอยู่ ไปดูข้างหน้าต่อ